ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการได้นำกำลังพลหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติค่ะณประเทศญี่ปุ่นวิ่งขึ้นเขาแหลมปู่เจ้าขอพรเสด็จเตี่ยค่ะ พลเรือตรีโชคชัยเรืองแจ่มผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการในฐานะผู้บังคับหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติณประเทศญี่ปุ่นค่ะได้นำกำลังพลเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและกำลังพลหน่วยเรือสวนสนามทางเรือนานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่นรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนายค่ะวิ่งขึ้นเขากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เขาแหลมปู่เจ้าซึ่งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อถวายเครื่องราชสักการะบวงสรวงพร้อมขอพรอันประเสริฐแด่ดวงพระวิญญาณพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภรณ์เกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งทหารเรือไทยในการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะและบรรลุถึงวัตถุประสงค์ตามที่หน่วยเหนือกำหนดไว้ทุกประการสำหรับการนำกำลังพลวิ่งขึ้นไปยังยอดเขาแหลมปู่เจ้าซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเสด็จเตี่ยและเชื่อกันว่าศาลแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเพื่อขอพรในการเดินทางไปปฏิบัติราชการในครั้งนี้โดยได้จัดเครื่องราชสักการะที่พระองค์ชื่นชอบโดยเฉพาะอาหารทะเลซีฟู้ดเมื่อกำลังกำลังพลวิ่งขึ้นไปถึงยอดเขาทำพิธีบวงสรวงและขอพรได้มีการยิงปืนถวายจำนวน สิบเก้า นัดร่วมกันร้องเพลงก่อนที่จะเดินทางเข้าร่วมพิธีสวนสนามทางเรือ ไอ เอฟ อาร์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นรวมทั้งเป็นเจ้าภาพการประชุม ดับเบิลยู พี เอ็น เอส ครั้งที่ สิบแปด ของกองทัพเรือประเทศญี่ปุ่นค่ะที่จัดให้มีกิจกรรมการสวนสนามทางเรือขึ้นในวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะณอ่าวซากามิจังหวัดคานางาวาประเทศญี่ปุ่นค่ะ